วันนี้กูต้องต่อสู้ทางท่าอากาศยานด้วยตอนนี้
ตากัศยา
กูต้องใช้ขีปนาวุธยิงต่อสู้อากาศยานแล้วเนี่ย แล้วกูต้องหาเรือดำน้ำไปต่อสู้ในน้ำหลังบ้านกูอีกเนี่ยแหมกูเวิร์กบอกได้จังหวะเนี้ยกูเวิร์กกอกกรับเรือดำน้ำพอดีเลย
ที่เราเพิ่งซื้อเลยนะกิฟเฟนกิฟเฟนเหรอ
คิดเป็น
เออ
มาครบทุกทางจริงๆทัวร์รอบนี้ กระแสไปในทิศทางเดียวกันคือ กูโดนแน่
ฉ่ำ
กูฉ่ำแน่นี่มีกองทัพเรือกองทัพอากาศมาแล้ว ของขวัญกองทัพอากาศมาเลยจ้าเดี๋ยวกูเอาทัพอากาศยิงมึง
แต่ผมกับเรือตำรวจ
คนมันไม่เข้าใจอะเนาะ มันก็ไม่เข้าใจอะนะ บอกว่ากูปกป้องกูไม่ได้ปกป้องกูก็บอกแล้วว่า เอากูไปออกกูก็จะพูดในมุมที่พระอาจารย์พูดอะ ใช้พูดแต่ใครจะว่าหนังคนละม้วนก็กูไม่รู้กูบอกแล้วไงก็ ถ้าตัวเองมั่นใจว่าตัวเองถูกตัวเองก็ออกมาชี้แจงสิ แล้วก็ไปสู้กันด้วยไปก็แต่ละฝ่ายมันพูดไม่เหมือนกันใช้ทำยังไงอะ ฝ่ายมึงยังมีสิทธิ์พูดเลยแล้วมึงจะไม่ให้ฝ่ายนี้เขามีสิทธิ์พูดป่ะหรือไง มึงบอกหนังคนละม้วนมึงบอกว่าเหมือนไปอยู่กับเขามาอ่ะแล้วมึงอยู่กับเขาเหรอ ก็คนที่แฉ บอกว่ากูอะไรนะ ไอรายการคนนั้นอะไรวะ นั่นน่ะที่บอกว่ากูแฉอะไรนะมานั่งพูดเป็นวักวักเวนเวนในรายการโหนกระแสน่ะ ไปอยู่กับเขาที่เยอรมันมาเหรอแล้วมึงอยู่กับเขาที่เยอรมันเหรอ ตอบกูหน่อยสิเอกสารที่มึงได้มามึงไปนั่งอยู่กับเขาที่เยอรมันเหรอ มึงรู้เรื่องเหรอมึงก็ฟังมาเหมือนกันไม่ใช่เหรอกูก็ฟังมึงก็ฟังต่างคนมันต่างฟังด้วยกันทั้งคู่อ่ะมึงก็มีเอกสารกูก็มีเอกสารมันต่างคนต่างมีอ่ะ แล้วมึงจะมาด่ากูได้ยังไงไม่ควรมามึงก็ไม่ควรมาเหมือนกันแหละพอกันทั้งคู่อ่ะมึงก็ฟังเข้ามาอีกทีกูก็ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งมึงก็ต่างคนต่างฟังมึงกับกูก็ไม่ได้ต่างกัน กูงง พูดอะไรเข้าตัวเองหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไปพูดในรายการบ้างพรุ่งนี้กูก็ไป เดี๋ยวกูไปปะชาดากับมึงในรายการนี่แหละ ไม่ได้เจอกันแต่ว่าพรุ่งนี้กูก็จะไปพูดเรื่องนี้แหละ แล้วกูจะบังคับให้พิธีกรถามกูเลยเอา ถามเมื่อวานที่เขาว่าอาจารย์มาถามมาเดี๋ยวตอบ หน้าหงายเลย ตัวเองทำได้ทุกอย่างแต่คนอื่นไม่มีสิทธิ์ทำ ตลก โคตรตลกเลยตัวเองก็ฟังเขามา หาว่ากูเหมือนไปอยู่เยอรมันกับเขาแล้วมึงไปมาหรือไงล่ะขอดูตั๋วเครื่องบินหน่อยสิ อย่ามาไม่มีเหตุผลนะกูนะกูด่าหัวงอกหัวดำฉีกหมดนะกูจะบอกให้ อย่ามาทำมาเป็น วุ่นวายกับกูเยอะ แสดงธรรมเพื่อขายสินค้าแล้วก็ดักหัวกระบาลมึงเหรอแสดงธรรมขายสินค้าไม่ได้ไง วัดยังขายตะกรุดวัดยังขายพระเครื่องเลยเดี๋ยวกูเอาตีนนี่ กระแทกสมองมึงให้กลับตาลปัตรเลยนะให้จากโง่ไปฉลาดสักที วัดจะขายเครื่องรางของขลังขนาดไหนน่ะกูจะบอกให้วัดยังไม่แสดงธรรมด้วยซ้ำขายแต่ความอะไรของมึงเนี่ยพกอันนี้ตะกรุดอันนี้รวยพระเครื่องอันนี้รวยทำไมขายได้อะ ฮะ มึงยังซื้อเลยสันดาน นี่ไงประเด็นคือกูจะรักษาคอกูกูจะมาด่าคนประเภทพวกมึงอีก มึงอย่า มากรีดการ์ดกับกูนะอย่ามาจี้จ้าให้มันมากไปนะมึง เดี๋ยวเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ
สีชมพูก็มา
กูก็เปิดระหว่างกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวกูถึงบ้านกูก็ปิดไลฟ์แล้วพักคอ พรุ่งนี้กูต้องไปด่านในรายการเคลียร์ชัดๆ กูงงว่ะทำไมเขากล้าว่ากูว่ากูยังงงอยู่เลยเนี่ย เหมือนไปอยู่ที่เยอรมันมาเองทั้งที่ฟังเขาพูดมาไม่ควรจะมาเล่าด้วยซ้ำแล้วมึงอ่ะ มึงไม่ได้ฟังเขามาเหรอโอ้ย ตายแล้ว เวลากูพูดแล้วกูแบบกูงงมากเลยอ่ะ สิ่งที่มึงพูดกับสิ่งที่กูรู้มากูรู้มาจากฝั่งนี้มึงก็รู้มาจากฝั่งนู้นก็ไม่ต่างกันป่าวะ
แสงหมดทำแสงหน่อย
กูงงตรรกะมากเลยอ่ะเนี่ยเขาเป็นคนอะไรแบบเนี้ยมึง รอบที่แล้วเนี่ยล่าสุดบอกว่าใครจะไปพูดเอ่ยชื่อมันมีมาตราปวิอาญาอะไรก็เหมือนฆราวาสตื่นธรรมนั่นแหละที่เวลาพูดถึงใครก็ไม่เคยเอ่ยชื่อเพราะกลัวมาตรานี้ แต่ก่อนหน้านั้นท้ากูอยากจะพูดเวลาจะด่าใครพูดถึงใครพูดชื่อมาเลยจะได้ฟ้องถูกตัวอ้าว แล้วกูจะพูดได้ไงกูก็รู้มาตราพวกนี้อยู่ไงกูก็เลยไม่พูดเนี่ยมันก็อะไรของเขาเนี่ยกูงง พูดอะไร รายการถามกูเองว่ากูรู้อะไรบ้างที่มาเชิญกูออกเนี่ยกูรู้อะไรบ้างมาเล่าให้ฟังในรายการหน่อย กูก็มาตามนโยบายของรายการว่ากูรู้อะไรบ้างรู้มากรู้น้อยแค่ไหน รู้อะไรอ่ะกูรู้มาแบบนี้กูก็เล่าให้ฟังแบบนี้อ่ะมึงก็ใช้กูละก็มันคนละมุมอ่ะ มุมฝั่งที่เขาโจทย์เขาก็รู้มุมหนึ่งฝั่งมุมคนที่ถูกโจทย์ก็มุมหนึ่งมันคนละมุมอ่ะมึงจะให้มันเหมือนกันได้ไงวะ เหมือนกันได้ไงวะเหมือนกันได้ไงวะ เหมือนกันได้ไงวะอ้าว
ไม่ยากเดี๋ยวถ้าขึ้นรถอะมันจะมี
เหมือนกันมันก็ไม่ต้องมีหลายมุมดิมันก็เอาคนเดียวมาเลยจบ มันก็ต้องเป็นการโต้แย้งกันดิคนหนึ่งโดนกล่าวหาอีกคนหนึ่งก็ต้องแก้ข้อกล่าวหามึงใช้เหมือนกันได้ยังไงอ๋อพอเวลาแก้ข้อกล่าวหาใช่ยอมรับ ใช่ถูกต้องที่เขาพูดมาก็จบแล้วมึงจะไปออกรายการน้ำหอกอะไรอ่ะก็รับสารภาพไปเลยสิ ก็ที่มันคาราคาทาแล้วก็เชิญกูไปเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนี่ไงมันคนละเรื่องนี่ไงก็เลยมันก็ต้องตอบแตกต่างกันสิ ใช่หรือเปล่า กูงง คนมันไม่แยกแยะกันไปใหญ่ละ กูก็ย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าพระอาจารย์ผิดก็ปล่อยให้พระอาจารย์ผิดไปมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกู กูไม่ได้ออกมาปกป้องพระอาจารย์กูแค่ออกมาเล่าให้ฟังว่าที่กูรู้มาคือเรื่องอะไรก่อนเรื่องมันเป็นแบบนี้ ตอนหลังก็ไม่ต้องเชิญกูถ้าจะด่ากูขนาดเนี้ย ก็ไปเอาคนอื่นมาออกสิ ไปเชิญวัดที่เขามาไหมล่ะ ไม่มาก็เป็นกูนี่ไงมา กูก็มาเล่าให้ฟังกูก็บอกว่ากูเล่าให้ฟัง พระอาจารย์เล่าแบบนี้กูพูดตลอดพระอาจารย์เล่าแบบนี้พระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ว่ากูก็เล่าให้ฟังอย่างนี้กูไม่รู้เอง แล้วกูก็บอกว่าอย่านะอย่าไปยึดที่ตัวบุคคลนะให้ยึดที่พระธรรม มึงก็ไม่วายจะยึดกันที่บุคคล เขาจะเลวเขาจะชั่วมันเกี่ยวอะไรกับมึง พระอาจารย์คึกฤทธิ์จะสมมติถ้าท่านเลวท่านชั่วจริงก็ไม่เกี่ยวอะไรกับกูอยู่ดี เพราะกูศึกษาพระธรรมจากท่าน และพระธรรมนั้นเป็นพระธรรมใครล่ะพระธรรมพุทธเจ้า เราจะไปกลัวอะไรอ่ะ ความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ถ้าท่านพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ท่านก็แพ้ไปก็แค่นั้นเอง ก็ลาสิกขาลาเพศออกไปอาบัติปาราชิกไปต้องอาบัติไปอะไรก็ว่ากันไปถ้ามีปัญหาเรื่องเส้นทางการเงินมีการโยกย้ายเงินมีการฉ้อโกงเงินมีการลักทรัพย์กันจริง เอาสิทำกันเลย จะไปกลัวอะไรอ่ะ กูบอกแล้วกาลเวลาเป็นการทนต่อการเพ่งพิสูจน์แล้วที่กูกำลังเผชิญอยู่กูรับได้กูไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมากแล้วกูเฉยๆ กูไม่นอยไม่เสียใจเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นวิบากที่กูต้องรับ มันเป็นวิบากกูทำวิบากแบบนี้มากูเดินกูเนี่ยคิดในใจนะ ตลอดทั้งคืนว่าตั้งแต่รายการโหนกระแสโทรมากูพิจารณาในใจเลย กูจะเจอวิบากไหมครั้งนี้กูคิดจริงๆนะ เมื่อคืนเนี่ยกูนั่งภาวนาพิจารณาทำเรื่องเนี้ยอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมงได้อะ แล้วกูก็นั่งพิจารณาพิจารณาพิจารณาใคร่ครวญว่า ครั้งเนี้ยกูจะได้รับวิบากกรรมแน่กูคิดอยู่แล้วว่ายังไงกูต้องโดนไม่รอด กูก็พิจารณาตัวเองแล้วว่ากูจะออกมาพูดดีไหม กูจะเอายังไงดี เพราะพูดเนี่ยกูโดนแน่เพราะว่ากูเห็นประสบการณ์มาเยอะแยะใครมาปกป้องอะไรอย่างเงี้ยโดนเท่านั้นแหละ กูเห็นทัวร์ลงมาหลายคนแล้วโดนทัวร์ลงคุณกิ๊กว่าคุณกิ๊ก มายุริน
มายุลิน
ก็ทัวร์ลง ทั้งที่มาพูดหิวใจไม่ได้พูดปกป้องใครด้วยซ้ำก็ยังโดนทัวร์ลงเต็ม กูก็เลยต้องมานั่งคิดตัวเองว่าเนี่ยครั้งเนี้ยกูกำลังจะโดนวิบากแล้ว กูจะทำยังไงกับมัน แล้วกูจะหลีกเลี่ยงวิบากได้ไหมกูคิดในใจแล้วกูโดนวิบากครั้งนี้แน่แต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครหนีวิบากตัวเองได้ แล้วเราสร้างเหตุผลย่อมตามมาถ้าที่กูไม่ใช่คนผิดด้วยนะ กูแค่พูดอ่ะกูไม่ได้ทั้งกรรมอะไรเลยเพราะนั้น กูก็เลยนั่งพิจารณา ถ้าทำกรรมไว้ ยังไงกูก็ต้องรับ ถ้าไม่ทำกรรม ยังไงกูก็ต้องไม่รับพิจารณาตามธรรม วิธีง่ายๆกูเดินเข้าไปหามันเลยเดี๋ยวกรรมมันส่งผลก็ปล่อยไปตามวาระของมันเอง กูก็แค่รับไปตามความเป็นจริงแต่ในเมื่อกูไม่ผิด วันหนึ่งวิบากกรรมนี้กูใช้จนหมดเดี๋ยวมันก็จะดับไป แต่เจตนาดีที่กูทำคือเพื่อต้องการให้คนรู้ความจริงอีกฝั่งหนึ่ง จะจริงไม่จริงไม่รู้แต่กูรู้มาอย่างนี้เจตนากูดี ถ้าพระอาจารย์คึกฤทธิ์สมมุติโดนใส่ร้ายจริง ถือว่ากูได้ทำหน้าที่ตอบแทนบุญคุณพระอาจารย์คึกฤทธิ์ในฐานะเป็นผู้มีอุปการะคุณต่อกูมากกูก็ได้ทำหน้าที่ในการตอบแทนบุญคุณท่านในครั้งนี้ หลังจากนี้ท่านจะชั่วก็ถือว่ากูกับท่านไม่มีอะไรจากขาดจากกันกูจะถ้าท่านชั่วและท่านผิดจริงกูจะด่าท่านได้เต็มที่เพราะอะไรถือว่ากูได้ตอบแทนท่านในวันนี้แล้วกูไม่ใช่คนอกตัญญู เพราะกูถือว่ากูตอบแทนและการตอบแทนครั้งนี้เป็นการตอบแทนต่อผู้มีอุปการะคุณของกูในครั้งนี้กูจะได้พูดได้เต็มที่ฉะได้เต็มที่ เหมือนโจโฉอ่ะเคยเป็นหนี้บุญคุณกับกวนอูไว้อ่ะ แล้วครั้งนั้นอ่ะไอ้กวนอูเป็นหนี้บุญคุณกับโจโฉไว้กวนอูเนี่ยยอมปล่อยโจโฉอ่ะปล่อยชีวิตโจโฉไปครั้งหนึ่ง ไม่ยอมทั้งที่ฆ่าโจโฉในตอนนั้นเพราะโจโฉทัพแตกเรือแล้วเรือ ตอนทัพเรือแตกอ่ะ นั่นน่ะ แล้ว กวนอูเนี่ยสามารถฆ่าโจโฉได้แต่ไว้ชีวิตโจโฉเพราะอะไรเห็นแก่บุญคุณที่โจโฉเนี่ยเคยช่วยกวนอูไว้ เลยตัดสินใจ ไว้ชีวิตกวนอูไว้ชีวิตโจโฉทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าโจโฉจะไปเป็นดาบสองคมต่อไปในข้างหน้าแต่เป็นการตอบแทนและสุดท้ายวันหนึ่งกวนอูก็ตายเพราะโจโฉ แต่ถือว่าได้ตอบแทนบุญคุณแล้วนั่นคือคุณธรรมของกวนอู เขาถึงได้รับการโจษจันคุณธรรมจริยธรรมของตนมาถึงทุกวันนี้ได้แต่งตั้งเป็นเทพเจ้านะ ได้รับผลของการกระทำของตัวเองแต่เขาก็ได้ดีมาตลอดกวนอูอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้ากูจะจัดการเรื่องนี้นี่คือถือว่ากูได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกศิษย์แล้วที่มีอุปการะคุณต่อกูที่ในการที่วันหนึ่งท่านเคยสั่งสอนและเราได้เข้าใจธรรมะก็ผ่านจากพุทธวจนะที่ท่านเป็นคนเผยแพร่ จนกูมาศึกษาต่อยอดต่อฐานของตัวกูเองได้ก็ท่านเป็นจุดเริ่มต้นจุดชนวน เพราะฉะนั้นวันนี้กูไม่ได้ออกมาปกป้องท่านแต่กูทำหน้าที่ในการถ่ายทอดสิ่งที่ท่านเล่าให้กูฟังเพราะไม่มีใครถ่ายทอด อาจจะไม่กล้าหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่กล้าพูดไม่แต่กูในฐานะที่ท่านเป็นคุณูปการกูกล้าถ่ายทอด ทัวร์จะลงกูไม่เป็นไร ใครจะเกลียดกูไม่เป็นไรเพราะถือว่ากูได้ทำทุกอย่างโดยเจตนาดีกูได้ทำการสร้าง เจตนาดีกูได้ทำการสร้างกุ เจตนาดีกูได้ทำการสร้างกุศลไว้ในครั้งนี้แล้ว กุศลได้เกิดแล้วในครั้งนี้ ต่อการมีเจตนาต่อครูบาอาจารย์ของตนก็จบ ถือว่ากูได้ทำหน้าที่แล้ว ถ้าวันหนึ่งท่านชั่วแล้ววันหนึ่งคนจะมาแห่กูอีกก็ถือว่าวิบากกรรมกูยังใช้ไม่หมด กูก็ต้องก้มหน้ารับกรรมตัวนั้นต่อไปจนกว่ากรรมตัวนั้นจะให้ผลจนหมดหลังจากนั้นกูก็ไปรับผลดีต่อไป กูยอมรับได้กูไม่ทุกข์ร้อนใจอะไรกูจะกินอิ่มนอนหลับตามปกติกูจะภาวนาโดยไม่ฟุ้งซ่านเหมือนเดิม เพราะอะไรเพราะกูยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง คำถามคือพวกมึงล่ะยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงได้ไหม แต่กูยอมรับได้ จะเป็นไปในทิศทางไหนกูก็ยอมรับไปตามความเป็นจริง วันหน้าพระอาจารย์คึกฤทธิ์จะพ้นมลทินกูอนุโมทนาสาธุกับสิ่งที่ท่านพ้นมลทินเป็นคุณูปการเป็นกุศลกรรมที่ท่านทำของท่านมา ท่านจะแก้ข้อกล่าวหาจะแก้ข้ออะไรต่างๆนานาได้ทั้งหมด แต่และสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรเป็นจริงพระอาจารย์คึกฤทธิ์โกหกพระอาจารย์คึกฤทธิ์ทำไม่ถูกต้องพระอาจารย์คึกฤทธิ์บิดเบือนความจริงก็ต้องยอมรับตามนั้น สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมมึงใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น จะดีจะเลวจะชั่ววันนี้กูไม่ได้รับวิบากเรื่องนี้แต่ถ้ากูทำวิบากมาวันนี้กูไม่พูดกับกูไม่โดนทัวร์ลงอันนี้วันหน้ากูก็ต้องไปโดนทัวร์ลงเรื่องอื่นอยู่ดีหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทัวร์ก็คือทัวร์มึง มันลงตามพฤติกรรมเมื่อก่อนมีคนชนชอบตอนหลังมาทัวร์เริ่มลงตอนหลังบอกว่าทำไมอันนี้กูดูอันอื่นดูฉลาดทำไมอันนี้ดูโง่ กูไม่ได้โง่ และกูก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดที่พระอาจารย์พูด แต่กูพูดทั้งหมดที่พระอาจารย์พูดให้ฟังแต่กูก็พูดเสมอว่ากูไม่ได้เชื่อ และกูพูดในรายการด้วยซ้ำว่าคนชั่วเวลามันพูดอะไรอ่ะมันพูดไม่หมดหรอกมันพูดไม่จริงหรอกแต่ถือว่ากูถ่ายทอดสิ่งที่ท่านบอกเพราะไม่มีใครบอก แค่นั้นเอง ใครจะเชื่อก็เชื่อพิจารณาญาณวิจารณญาณเอาเอง ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง พิจารณาเอาเองเลย ต้องพิจารณาเอง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา สุดสูสังละพเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นใครฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาจ้ะ
โรงเรียนชื่ออะไรนะ
ฮะ
โรงเรียนอะไรนะ
เศรษฐบุตรบำเพ็ญ
เทศบุตรใช่ไหมครับ
ลองแล้วนะเศรษฐบุตรเราจะรับ
โอ้นี่คืออะไร อ๋อถ่านไม้ อ๋อมีของอะไรอยู่บนนี้ป่ะ อ๋อไม่มีเอาของลงอย่างเดียวใช่ไหม
เอามีน้ำพริกของใครอะคุณแหลมป่ะ
เออมีน้ำพริกแหลมก็ปัดด้วยนี่
เขาอยู่ถุงเดียวกันใช่ไหม
หมี ไอ้จิ๋วมัน สรุปไม่เจอ
ไม่เจอไปเดินหาสองคนเขาพายเรือไปบ่อไปดูริมบ่อเขาไม่เห็น
เดินเรียกก็ไม่มา
ไม่มาวันนี้
ตามป่าตามเขาก็ไม่มี
แล้ววันนี้ใส่เสื้อแดงเลยนะวันนี้ก็ใส่เสื้อหอมก็เดินมาพามาเที่ยวตอนเย็น
ไอ้หอมพามาเที่ยวตอนเย็นคืออะไร
พาเที่ยวที่บ้านเราไง
วันไหน
ตอนเย็นโดนเงือบไปเมื่อตอนนี้เอง5 โมงกว่านี่แหละประมาณ5 โมงกว่านี่
โดนไปได้ยังไงแล้วมันไม่ได้ดูหมามาเหรอ
ก็วิ่งไงไม่ได้จูงสายไง ไม่ได้จูงสายก็พอดีเดินกลับไปบ้านพอไปเห็นพ่อกับคนก็เดินคุยกันไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเห็นตัวเห็นอะไรก็วิ่งหนีไปฝั่งนู้นเลยตรงนู้นน่ะ บ้านบางตรงนู้นน่ะที่ป่ารกๆกันน่ะ
โอ้ย
แล้วคนก็ได้ยินเสียงร้องสองทีแล้วเดินไปดูไม่เห็นแล้ว
ตอนหลังไม่ต้องไปสรรหามาเลี้ยงและทุเรศทุลังกันละเกินแต่ละคนแต่ละคนเลี้ยงไม่ได้มีสติสตังจะเลี้ยงทำหาอะไร
บอกไปแล้วว่าไม่ต้องมาแล้วหมดตัวนี้ก็พอเถอะ
ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงไม่มีปัญญาจะดู ปิดเสียงหน่อยสิเนี่ย
อ่ะ โทษ
สรรหามาแต่ไม่เคยมีปัญญาดูแลกันแต่ละคนแต่ละคน มันไม่ได้หายมันน่าจะโดนงูแดกไปแล้ว เขาปล่อยเดินเล่นกันตอนเย็นเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงเองที่นึงมันวิ่งหนีไงไม่จับไม่ยอมใส่สายจูงแล้วมันยังไม่ชินมันเพิ่งมาไม่กี่วันมันยังตื่นคนมันยังจำคนไม่ได้มันก็วิ่งหนีสิมันเจอใครมันก็วิ่งหนีหมดมันจำไม่ได้พอเวลามันวิ่งหนีเข้าพกเข้าป่าไปแป๊บเดียวมันโดนงูแดกไปเลย
หาไม่เจอน่าจะเป็นงูแล้วแหละไม่งั้นแหละ
ขาตั้งเอ๊ะ ขาตั้งใหญ่อาจารย์
เออไหนแหลมหยิบขาตั้งอเล็กมาให้อาจารย์หน่อยอ๋ออยู่นั่น
ใช่ครับตู้นู้นครับ
โอ้ตายแล้วอยู่แค่นั้นตาทิ่มตาตายมองไม่เห็น กูละเชื่อเลย
เอาอันเล็กเหรอครับอาจารย์ครับ
ไม่ได้เอา เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วเพราะเดี๋ยวต้องพักเสียง
ครับอาจารย์ครับ
แรกเขากำลังอยู่
แล้วประชุมเมื่อไหร่
เออประชุมลืม
ประชุมไหมครับหรือจะเป็นพรุ่งนี้ดีครับ
ตายหาลืมประชุมได้ไงวะเนี่ย
ประชุมออนไลน์
หรือยังไงดีครับ
เออเดี๋ยวอาจารย์ลงไลฟ์สดไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพวกเราไปก่อนเดี๋ยวอาจารย์เข้าประชุม
เขาเลยโอเค
พรุ่งนี้ไปไหนแต่เช้ากันไหมคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวประมาณ
ไม่
10:30ผมพาน้องมาดูพื้นที่
อ๋อแต่อาจารย์ไม่ไปไหนใช่ไหมช่ว
จะมาเขียนแบบ
พรุ่งนี้
งเช้า
อาจารย์ไปช่วงเช้าไม่มีครับไปอีกทีคือช่วงบ่าย
แล้ววันนี้ก็ลืมพกยาไปกิน
แม่ก็ยังว่าอยู่ก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
สงสัยต้องแบ่งไว้2จุดแล้วมั้งเนี่ย